จากประเทศอังกฤษนะคะ เป็นเจ้าของกิจการร้านเล็บอยู่ที่ประเทศอังกฤษนะคะ แล้วก็ทำระบบ TSW กับครูสิตาวันนี้นะคะ มาแบ่งปันเรื่องราวดีๆ พี่ยาย่าเป็นนักประชาสัมพันธ์ข่าวดีค่ะ เป็นนักประชาสัมพันธ์ข่าวดีให้กับทุกคน แบ่งปันเรื่องราวดีๆ ให้กับเพื่อนฝูงให้กับเพื่อนๆชาวออนไลน์ทุกคน ชาวเฟซทุกคนนะคะ ให้ มีเรื่องดีๆนะคะ เข้าไปในจิตเรานะคะ เข้าไปในจิตเราจิตใจของเราสมองของเราได้รับแต่เรื่องดีๆ มันก็จะทำให้ชีวิตของเราดีเจริญรุ่งเรืองค่ะทุกคนค่ะนะคะ วันนี้นะคะพี่ยาย่าก็มาแบ่งปัน นะคะ เรานะคะคนเราเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ ไม่ว่าช่วงเวลาหรือว่าอายุจะขนาดไหนเราสามารถเริ่มต้นใหม่ได้เสมอค่ะทุกคนนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราจะเริ่มต้นได้ตลอดเวลาไม่ว่าเราจะล้มมากี่ครั้งนะคะ เราจะล้มมากี่ครั้ง เราสามารถที่จะลุกขึ้นไปต่อได้เสมอถ้าใจของเรามันยังสู้อยู่ค่ะทุกคนค่ะ อร่อยมากนะคะ ที่นี่อากาศดีมากนะคะ ก็ยังมีแดด นะคะแดดพระอาทิตย์ยังไม่ตกดินนะคะพระอาทิตย์จะตกดินก็ น่าจะประมาณ3 ทุ่มนะคะ2 ทุ่มหรือ3 ทุ่มนี่แหละนะคะ อากาศดีมากนะคะไม่ร้อนมากนะช่วงกลางวันมันก็จะร้อนมากแต่ช่วงนี้นะคะ ช่วงนี้นะคะ ช่วง5 โมงเย็นเนี่ย ก็จะเริ่มนะคะ เริ่มเย็นลงแต่ก็ยังร้อนอยู่อบอุ่นอยู่ทุกคนค่ะนะคะไม่ว่าเราจะเจอเหตุการณ์สถานการณ์อะไรนะคะ ถ้าเราไม่ย่อท้อนะคะไม่สิ้นหวัง เรายังมีโฮปแบบมีความหวังอยู่ เราสามารถไปต่อได้เสมอค่ะทุกคนค่ะวันนี้พี่ยาย่ามาให้กำลังใจนะคะมาแบ่งปันเรื่องราวดีๆให้กับทุกคนนะคะไม่ว่าเราจะล้มลุกคลุกคลานมากี่ครั้ง ทำอะไรมันก็ ไม่สำเร็จหรือว่าล้มเหลวมาหลายครั้ง เราสามารถที่จะไปต่อได้ เราสามารถที่จะนะคะลุกขึ้นมาได้อีกถ้าใจเรามันยังสู้อยู่ทุกคนคะเราจะต้องมองไปข้างหลัง มองไปดูว่าคนข้างหลังใครรอเราอยู่ พ่อแม่นะลองจับดูท่านมือเหี่ยวนะผิวเหี่ยว มือย่นหรือยังนะถ้าท่านมือเหี่ยวนะเราต้องรีบเร่งแล้วนะคะเพราะว่าท่านรอเราไม่ไหวเราต้องลุกขึ้นมานะหรือมองไปข้างหลัง มองดูว่าลูกเราอ่ะยังเล็กอยู่หรือเปล่านะคะเราต้องทำเพื่อเขานะคะเราต้องลุกขึ้นสู้ทำเพื่อคนที่เรารักนะถ้าเรา ล้มเหลวหรือเราผิดพลาดมา เราไม่ยอมลุกขึ้น เรานอนอยู่ เราไม่ยอมลุก เราไม่สู้ เราก็ปล่อยไปตามเวรตามกรรมแบบนี้มันก็ไม่ได้ค่ะทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ คุณนิตยาสวัสดีค่ะ คุณอรุณ สวัสดีค่ะ คุณแอน สวัสดีค่ะนะคะขอบคุณทุกคนนะคะที่มานะคะมาส่งพลังมาแบ่งมาส่งพลังนะคะกดไลค์กดแชร์ขอบคุณค่ะ วันนี้ไม่ว่าเราจะล้มกี่ครั้งนะคะบอกตัวเองว่าฉันไปต่อได้ให้กำลังใจตัวเอง อย่าท้อแท้ทุกคนค่ะอย่าท้อแท้อย่าหมดหวังนะคะอย่าท้อแท้นะคะเราต้องสร้างพลังขึ้นมาให้กับตัวเราเองให้ไปต่อคนอื่นเขาจะว่าเราอย่างไรก็ช่างเราไม่ต้องสนใจอยู่ที่ตัวเราเราต้องให้พลังตัวเราเองนะดูคนที่เขาลำบากกว่าเรา ตอนนี้เหรอเรา นะคะเรานะคะไม่ประสบความสำเร็จเราทำอะไรมาเราก็ล้มเหลวเราขายของไม่ได้นะคะหรือเราทำแบรนด์นี้มาแล้วเรามันก็เจ๊งนะคะของเต็มบ้านของเต็มสต็อกเต็มบ้านแล้วเราก็ไปทำแบรนด์อื่นไปเรื่อยๆแบบนี้เงินเรามันก็หมดไปเพราะฉะนั้นเราต้องสร้างพลังให้กับตัวเราเองเราสามารถที่จะเริ่มต้นใหม่สามารถที่จะเริ่มใหม่ได้เสมอถ้าหัวใจเรามันยังสู้บอกกับตัวเองอย่าท้อถอยค่ะเมื่อไหร่ที่เราหมดหวังเราไม่มี hope นะคะเราไม่เห็นแสงสว่างนะคะเราจะอยู่กับที่นะคะเราจะไม่มีพลังเพราะฉะนั้นเราต้องลุกขึ้นมาสร้างพลังให้กับตัวเองเพื่อไปต่อนะคะมองดูคนที่เขาอยู่ข้างหลังเราคนที่เขารักคนที่เรารักหรือคนที่รักเรานะคะและเราก็ต้องลุกขึ้นมาให้พลังตัวเองสร้างให้ตัวเองไปต่อนะคะไม่ว่าเราจะคุกคานเราก็ต้องคานไปนะคะล้มก็ต้องลุกขึ้นเดินลุกไม่ได้ก็คานคานไม่ได้ก็บ้านเฮาเอิ่นตอดกับพี่น้องตอดไปนะคะให้มันได้นะสักวันหนึ่งมันก็เป็นวันของเราค่ะทุกคนค่ะนะวันหนึ่งมันจะต้องเป็นวันของเราบอกกับตัวเอง นะคะพลังที่ยิ่งใหญ่มันอยู่ที่ตัวเราขุมพลังที่ยิ่งใหญ่ไม่ว่าเราจะผ่านอะไรมาก็แล้วแต่นะคะดูอย่างเอดิสันค่ะนะคะถ้าเขาไม่ผิดพลาดเป็นหมื่นๆครั้งเราก็คงไม่มีนะคะหลอดไฟฟ้าใช้เห็นไหมคะว่าคนระดับโลกเขาก็ล้มเหลวเขาก็ผิดพลาดมาทั้งนั้นเขาล้วนเอามันมาเป็นบทเรียน นะคะเขาเอาสิ่งที่เขาทำไม่สำเร็จที่คนอื่นบอกว่าล้มเหลวเขาบอกว่าเขาทำเพื่อพัฒนาให้เขาไปสู่ความสำเร็จนะคะเพราะฉะนั้นเราอย่าท้อนะคะเราอย่าหมดหวังนะไม่ว่าเราจะเสียเงินไปสักเท่าไหร่นะคะให้เราบอกกับตัวเองว่านั่นมันเป็นเงิน เป็นค่าเทอมค่าบทเรียนที่เรานะคะได้ ล้มมานะมันเป็นค่าบทเรียนราคาแพงให้เรานะคะบอกกับเราว่าถ้าตรงนี้มันผิดพลาดเราก็ต้องไปอีกนะแผน A ไม่ได้ก็ต้องไปแผน B บอกกับตัวเองลักษณะนี้นะคะก็คือเงินที่เราเสียไปไม่ว่าเราจะลงทุนอะไรนะคะมันเจ๊งมันเจ๊าไปเราก็นะคะเลิกคิดมันนะคะคิดแต่สิ่งที่มันเป็นไปได้นะคะอย่าไปคิดนะคะอย่าเอาอดีตที่มันผิดพลาดมาตอกย้ำตอนที่เราในปัจจุบันเพื่อให้เราไปต่อไม่ได้ทิ้งมันไปนะคะล้มแล้วก็สามารถลุกขึ้นใหม่ได้เริ่มต้นใหม่ได้ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเดินหน้าต่อไปนะคะ สิ่งที่เราเสียไปมันคือมันไม่ได้เสียไปไหนเงินก็ไม่ได้หายไปไหนมันเป็นค่าหน่วยกิตนะของจักรวาลมันเป็นค่าหน่วยกิตเป็นค่าเทอมที่เราจ่ายไปพี่ยาย่าก็เคยค่ะพี่ยาย่าก็เคยค่ะพี่ยาย่าทำมามันก็ไม่สำเร็จมาหลายครั้งนะคะหมดเงินไปเยอะไม่ว่าจะลงทุนกับเว็บไซต์หรือลงทุนกับนะคะเกี่ยวกับพวกเงินนะคะเงินต่อเงินพวกนี้นะคะพี่ยาย่าก็หมดไปแล้วนะ แต่ไม่เคยคิดว่าเราจะนะคะเราจะเริ่มใหม่ ไม่ได้นะคะบอกกับตัวเองว่าเฮ้ยมันผิดพลาดนะนี่คือเป็นค่าบทเรียนเราไม่ได้เสียเงินมากไปกว่านี้นี่มันคือสิ่งที่เราต่อไปเราจะไม่ทำแบบนี้อีกต่อไปเราจะไม่เอาความโลภมาเป็นตัวที่เราจะชี้วัดว่าเราจะทำแบรนด์ไหนนะคะเมื่อก่อน มีคนมาชวนพี่ยาย่าทำแบรนด์หนึ่งอยู่ แล้วมีคนมาชวนบอกว่าเฮ้ยเนี่ยมาทำแบรนด์นี้กับเราสิทำแล้วได้เงินเยอะนะได้เงินเยอะพี่ยาย่าก็เฮ้ยตอนนั้นเนาะเรายังไม่รู้จักเรื่องกฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลเราก็เอาความโลภเป็นหลักไปกับเขาพอไปทำแล้วมันก็ไม่สำเร็จมันก็หมดเงินเราก็บอกโอ้รู้เงี้ยฉันทำแบรนด์ที่ฉันทำอยู่ดีกว่าเราก็จะเป็นลักษณะนี้เพราะเราไม่ได้ความคิดนะเพราะเราไม่ได้เปลี่ยนความคิดพอมารู้จัก ครูสิตาสอนให้เปลี่ยนความคิดนะเปลี่ยนวิธีคิดก่อนพอวิธีคิดได้วิธีการมันจะตามมานะพอวิธีคิดของเราได้นะมีอะไรมากระทบนิดหน่อยเราก็บอกเฮ้ยไม่เป็นไรกูเอาอยู่นะเราสามารถที่จะเริ่มต้นใหม่ได้เสมอนะคะอย่าท้อแค่นั้นเองนะคะและก็พี่ยาย่านะคะบอกกับตัวเองว่า ฉันจะไม่ ทำอะไรอีกนะคะฉันจะทำให้มันสำเร็จอันนี้แหละทำแบบนี้แหละให้มันสำเร็จเลยนะคะ จะไม่ไปทำจะไม่เปลี่ยนไปเรื่อยๆเมื่อก่อนนี่เปลี่ยนไปเรื่อยๆเลย7-8 แบรนด์ขายนะคะขายอันนี้ไม่ได้ก็เปลี่ยนแล้วเพื่อนมาชวนว่าเฮ้ยอันนี้ได้เยอะกว่านะเงินได้เยอะกว่าเราก็ไปตามเขานะคะเราก็หมดไปนั่นคือสิ่งที่เรานะคะเอาความโลภเป็นหลักเพราะฉะนั้นตอนนี้พี่ยาย่ารู้นะคะก็คือมันเป็นบทเรียนเราก็บอกกับตัวเองว่าต่อไปนะฉันจะเอาสิ่งที่ฉันรัก เฮ้ยเรารักสิ่งไหนเราก็เอาสิ่งนั้นถึงมันยังจะไม่ได้เงินเยอะเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเรารักเราได้กินสินค้าได้ใช้สินค้าเรามันรู้สึกว่ามันดีมากเลยอะนะเราเอาตัวนั้นเป็นหลักและเราก็นะทำปัจจุบันของเราให้ดีนะเฮ้ยมันก็ดีกว่านะพอเราเปลี่ยนวิธีคิดได้อะนะมันดีกว่าทุกครั้งที่เราทำมาเลยพอเราเปลี่ยนวิธีคิดได้นะคะเราก็จะสร้างพลังให้กับตัวเองเฮ้ยวันนี้ขายไม่ได้พรุ่งนี้ก็ขายได้เฮ้ยวันนี้ขายได้เท่านี้พรุ่งนี้มันต้องได้มากกว่านี้อีกนะให้พลังใจกับตัวเองพี่ยาย่าจะไม่เอาตัวเองไปอยู่ในโลกของคนอื่น ไม่ไปส่องเพื่อนที่เคยทำมาด้วยกันว่าเฮ้ยเขาไปทำแบรนด์นี้เขาเป็นยังไงคือไม่ไปส่องมันเป็นทางเลือกของเขานะคะคือถ้าศีลไม่เสมอกันถ้าเขาเลือกไปในทางเดินของเขาเราก็ยินดีนะคะยินดีกับเขาขอให้เขารุ่งเรืองนะเราจะไม่ไปอยู่ในลู่ของใครนะคะเราอยู่ในลู่ของเราทำลูกของเราให้ดีที่สุดนะตั้งใจพัฒนาตัวเองฝึกฝนเรียนรู้นั่นคือสิ่งที่เราควรทำนะเมื่อเรานะคะล้มมาหรือเราทำอะไรไม่สำเร็จบอกตัวเองว่าฉันจะยืนหยัดฉันจะอดทนฉันจะทำต่อไปฉันจะไม่เปลี่ยนแล้วนะคะถ้าเราบอกกับตัวเองแบบนี้แล้วก็ตัดสินใจว่าฉันจะทำอันนี้แหละทำให้มันดีที่สุดแล้วก็ทำให้มันสำเร็จเลยนะเราก็จะไม่มีใจคิดวอกแวกไม่ว่าเรื่องอะไรจะเกิดขึ้นเราก็เอาอยู่เราก็บอกกับตัวเองว่าเฮ้ยไปต่อเดี๋ยวสิ่งดีก็เข้ามาเดี๋ยวสักวันก็เป็นวันของเรานะถ้าเราบอกกับตัวเองแบบนี้เราจะมีพลังเกิดขึ้น และเราจะไม่สิ้นหวังเราจะไม่ท้อแท้นะเมื่อไหร่ที่เราท้อแท้เราหมดกำลังใจให้เราดูพ่อแม่เราให้ดูลูกเราให้ดูคนที่เรารักแล้วเราจะมีใจฮึดสู้ขึ้นมาทุกคนคะเพราะฉะนั้นนะคะเราเริ่มต้นใหม่ได้เสมอไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นอดีตมันผ่านไปแล้วแม้แต่1วินาทีก็คืออดีตอย่าไปเอามันมาคิดค่ะเริ่มต้นใหม่พี่ยาย่าเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะวันนี้ลาไปก่อนค่ะเดี๋ยวไปตำแตงกินกับพี่น้องนะไปก่อนเด้อค่ะไปก่อนแล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะไปแล้วค่ะบ๊าย